แต่ถ้าหนูเริ่มแล้วหนูจะทำแบบนี้ปิดไว้แล้วก็มาต่อ
ได้ครับผม เป็นหนึ่งพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว อ่า เริ่มครับ
สวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนต่อได้เลยต่อได้เลยใช่ปะ
อ่าวัน ได้เลยครับ อ่าตอนนี้เลยครับ วันนี้เป็นหนึ่งจะมาประกอบอะไรให้ให้เพื่อนๆดูครับ
เลโก้
ครับเลโก้วันนี้มีกี่แบบครับที่หนูจะประกอบ
สามแบบ
สามแบบนะครับเริ่มจาก
อันแรกก็คือเวนอม อันที่สองคือไอรอนแมน อันที่สามคือธานอส
อ่า อ่าครับผมมาเริ่มกันที่อันแรกก่อนเนาะครับ อันแรกน้องเป็นหนึ่งประกอบอะไรครับ
ไอรอนแมนเพราะว่าไอรอนแมนมันง่าย
อืม มาเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ เริ่มจากตัวก่อนใช่ไหม มาเริ่มจากตัวแล้วก็จากหัว
แล้วก็ใส่หน้ากากใส่หน้ากากเก่าๆแล้วก็ใส่
อืม ไม่ต้องรีบครับไปเรื่อยๆ
ใส่ จากที่ไว้ ตรงนี้แล้วก็
ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใช่ไหมกล่องละ
ใช่ครับ
สามสิบห้าบาท บางกล่องก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ
ถูกมาก
อืม ดูสวยด้วยครับ อืม
ถูกมากเลยแล้วซื้อได้ด้วยแล้วได้ไปเลยแล้วได้เพิ่มมาสองตัวแล้วก็อีกสามตัว
อ่า ใช่แล้ว
นะครับ
ตัวที่ประกอบนี้เป็นตัวอะไรครับ
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนเวอร์ชันไหน
เวอร์ชันใหม่ที่มันถูกธานอสฆ่าตาย และก็หน้ากากเก่าๆนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันโดนฟันเยอะและต่อไปก็มีชุดเกราะแล้วก็มีหมัด
อืม ประกอบไม่ยากเลยเนาะเป็นหนึ่งเก่งอยู่แล้ว
ไม่ยากเลย ไม่ยากแค่ประกอบตามคู่มือก็ง่ายแหละ
ใช่
แต่ไอ้พวกอื่นๆนะก็ยากอยู่นะ
ไอรอนแมนรู้สึกว่ามันจะยากที่สุดใช่ไหมครับ
ไอรอนแมน
ชิ้นส่วนเยอะ
น่าจะไม่เยอะ หนึ่งสองสามอยู่ข้างในอีกสี่ หนึ่งสองสามอยู่ข้างในอีกสามนะ
อืม
หนึ่งสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ ต่อไปก็อะไรนะ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดง่ายมากแต่ต่อไปอะ
สิบ อืม
ต่อเนี่ย
ตอนนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วประกอบ แขน
ก็ประกอบให้หน่อย
นะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวป๊าจะสอนนะ นี่เห็นไหมเห็นเห็นตุ่มๆมันไหม
เห็น
อ่า ตุ่มๆเอามาเสียบในนี้เลยครับ แล้วก็กดลงไปเลย
หนูก็ หนูก็พยายามจะเสียบอยู่เนี่ย
อ่า เอาเอาตุ่มๆ เสียบให้มันตรงๆครับ
โอเคมา
อ่า
เริ่ม มา
อ่า นี่นะครับ เก่งมาก
เอา
เอาให้แน่นๆครับ
ได้แล้ว
อ่า ได้แล้วครับ อันนี้หนึ่งตัวนะ
ชิ้นที่สองก็จะเป็นเวนอม
นี่ครับ นี่ครับ ไอรอนแมน นี่ ฝีมือการประกอบของน้องเป็นหนึ่งครับ อ่า ต่อไปตัวที่สองเป็นตัวอะไรครับ
ต่อไปก็ เวนอม
ตัวเวนอม
แต่เสร็จง่ายมากเพราะมันมีแค่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าห้าเองครับ
มีแค่ห้าชิ้นเอง
แต่ว่าอันนี้ยังไม่สมบูรณ์
อ๋อ เพราะว่าอะไรครับไม่สมบูรณ์
มันมีไอ้นี่อีก
มันมี มันมีชิ้นส่วนที่มัน เราทำหายใช่ไหม
ใช่
อืม มีชิ้นส่วนที่เราทำหาย แต่ก็ประกอบง่ายครับ ต่อมาตัวที่สามเป็นอะไรเอ่ย
ธานอส
สามเป็นธานอส ธานอสประกอบง่ายไหม
ง่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชิ้นเอง
อ่า อืม เจ็ดชิ้นเองง่าย
แต่อันนี้ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าขาด ไอ้ที่มันให้ประกอบแบบเนี้ย
ๆ อ๋อ ใช่ มันขาดตัวข้อต่อของตัวอาวุธใช่ไหมครับ
ใช่ แต่รอบนั้นไม่ขาดความมันไม่ต้องใช้อะไร
อืม ตัวนี้รู้สึกว่าชิ้นส่วนจะให้มาไม่ครบนะครับ
ชิ้นส่วนจะไม่ให้มาไม่ครบหนูเห็นเขาบอกว่า
ใช่
ให้ให้เท่านี้เอง
อืม
ถ้าโปเกมอนครบกว่าอีก
ใช่
โปเกมอน
งั้นจะ
ว่าอะไร
ให้มาไม่ครบหรือว่าเราทำหายก็ไม่รู้ แต่น่าจะไม่ครบเนาะ พอเราเปิดดูในกล่องแล้วมันไม่ครบ
ไม่ครบแต่หนูเห็นมันมีอยู่แต่หนูหายไปไหน
อืม ใช่ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็เอามีดดาบ สองอันมาใส่ในมือได้เลย แปลงเอาได้ครับ
ไม่มีที่ประกอบแต่มันก็เอาแบบนี้ได้
ใช่ แต่มีดาบสองอันถ้าไม่มีชิ้นส่วน ครบก็เอามาแปลงได้เนาะ เอามาใส่
สองตัวสองตัวยังไม่ครบสมบูรณ์แต่ไอรอนแมนครบสมบูรณ์แล้ว
ในมือ ใช่ อืม อ่าครับ ไอรอนแมนประกอบยากสุด แต่ก็เป็นตัวที่สวยที่สุดเลย
เพราะมันวิบวับวิบวับ
ใช่ครับ นี่ครับ
งั้นไปเล่นกันเลย
เป็นตัวต่อเลโก้
มาป้าไปเล่นกันเลยปะ
ฝีมือ การประกอบของน้องเป็นหนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าครับ น้องเป็นหนึ่งจะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆดู
รีวิวของเล่นการ์ด
เป็นของเล่นการ์ดนะครับ อ่า ก็ติดตามครับในช่องลูกบอลกลมๆนะครับ จะมีคลิปน่ารักสนุกรีวิวของเล่นนะครับ ของน้องเป็นหนึ่งมาให้ชมกัน นะ สำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวไปกันก่อนเนาะดึกแล้วไปนอนกัน บ๊ายบายโบกมือหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย